มาต่อกันอีกคลิปนะคะ ตอนนี้พวกส้มก็พากันเดินเข้ามาในปราสาทตาเมือนธมกันแล้วนะคะ เดินเข้ามาข้างในก็จะเจอคนค่อนข้างบางตากันหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ส้มมาวันศุกร์ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์แล้วก็เนี่ยคนแน่นมากๆเลยนะคะ จากที่ส้มเคยดูคลิปมานะ ช่วงที่ส้มมาเที่ยวเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ คนไม่แน่นไม่แย่งกันถ่ายรูปอยากถ่ายตรงไหนก็ได้ถ่ายหมดเลย เดินเข้ามาอีกนิดนึงก็จะเจอทหารที่อยู่ในตัวปราสาทคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินเข้ามาเที่ยวกันนะคะ ตอนนี้ส้มมาถึงจุดสำคัญอีกที่หนึ่งก็จะเป็นทางขึ้นลงของฝั่งกัมพูชากันนะคะ ทางขึ้นลงฝั่งกัมพูชาค่อนข้างชันมากๆเลยนะคะ เวลาส้มดูในคลิปเนี่ยก็ว่าสูงแล้วพอส้มมาเห็นสถานที่จริงเนี่ยสูงมากๆเลย มาเดี๋ยวส้มจะพาทุกคนเดินไปดูใกล้ๆกันนะคะ ว่ามันมีความสูงชันมากขนาดไหน เดินมาฝั่งนี้ก็จะเห็นคนมามุงกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะว่าคนที่มาเที่ยวส่วนมากก็อยากมาเห็นฝั่งขึ้นลงของกัมพูชาตอนนี้ส้มก็เดินเข้าไปใกล้ทางขึ้นลงแล้วนะคะ แต่แอบดูนิดนึงนะว่าด้านข้างเป็นยังไงกันบ้าง นี่ไงคะด้านข้างสูงชันมากเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนตรงนี้จะเป็นทางขึ้นลงจริงของฝั่งกัมพูชากันนะคะ บางคณะอยากถ่ายรูปรวมหลายคนแต่ไม่มีตากล้องพี่ทหารก็จะคอยมาถ่ายรูปให้เรากันนะคะ ตอนนี้ส้มก็เดินลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตบันไดของปราสาทนะคะ จะค่อนข้างแคบมากเวลาเราขึ้นลงเราต้องหันข้างกันนะเดินขึ้นมาด้านบนก็จะเจอตัวปราสาทตาเมือนธมกันนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะเรียกว่าปราสาทตาไก่ใหญ่นะคะ เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเจอตัวปราสาทสวยงามมากๆเลยนะคะ คนก็บางตาเหมือนที่ส้มเห็นด้านนอกกันเลยนะ ส้มเป็นคนชอบเที่ยวตามปราสาทมากๆเลยนะคะ แต่ปราสาททางฝั่งไทยเนี่ยเขาดูแลอนุรักษ์อย่างดีมากๆเลยนะ ต่างจากปราสาทที่ฝั่งกัมพูชาได้ไปจากบ้านเรานะคะ ก็คือเขาพระวิหาร ส้มอยากไปเห็นมากเลยนะคะ แต่ปัจจุบันที่เห็นในคลิปก็คือไม่สวยเลย ถ้าไทยเกิดเสียปราสาทตาเมือนธมไปก็ไม่ต่างจากเขาพระวิหารนะคะ